นี่บ่บ้านลิสา ผู้สาวเก่านี่แหม ป๊าด หลังใหญ่หลังโต ปานพระราชวัง มันแม่นบ่น้อบัดนี้เนาะ อุ้ย จั่งใดกูสิกล้าเข้าไปหาบัดเทื่อนี้ คันบ่แม่นกูสิบ่ถูกไล่ออกมาจากบ้านติหึ มา เป็นจั่งใดเป็นกันวะมื้อนี้วะ ต้องนำหาให้พ้อ ลิสา ลิสา แม่นบ่น้อบัดนี้เนาะ รถมาหลายแท้ มันบ้านคนหรือโรงแรมนี่ ป๊าด โอ้ ผู้ใดมางามแท้ ป๊าด มาสวยมางามแท้ผู้ใด
พ่อลุง เจ้าเข้ามาหาไผ
โอ้ย สั่งว่าเอิ้นพ่อลุงแท้บัดนี้ เอ้า ลิสา ลิสาบ่เนี่ย ป๊าด <laughs> บ่พ้อกันโดน เฒ่าส่ำกันเลยเนาะเฮาเนาะ เป็นจั่งใดมาจั่งใด อยู่จั่งใดซุมื้อเนี่ย ขอโทษหลายๆ เด้อ ที่ตะกี้ข่อยบ่มักเจ้านั่นน่ะ ขอโทษ ขอโทษ ไปอยู่นำ ตั้งแต่ไปเอาเมีย ไปอยู่นำอีอันนั้นน่ะ มันจ่มเก่งเก่ง ด่าเช้าด่าแลง ตอนนี้ข่อยรู้สึกแล้วล่ะ คิดฮอดเจ้า ลิสา <laughs> เว้ากับข่อยจักคำแหน่
ข่อยบ่แม่นลิสา
เอ้า แล้วเจ้าเป็นผู้ใดล่ะ
ข่อยลิสง เอื้อยลิสา
โอ้ย โอ้ย กะสาแฮงโพด โอ้ย บ่แม่นลิสาติ
บ่ บ่แม่น
ลิสงว่าติ
โดย
ว่าอยู่คือเฒ่าแท้ <laughs> อันลิสาอยู่ไสเนาะครับ
พู้น นั่งอยู่พู้น
ฮะ พู้นติ ลิสาบ่นั่น ป๊าด แค่นี้ล่ะเด้อ อัน <coughs> น้องลิสาบ่ครับ
แม่นแล้วพ่อตู้ เจ้าแม่นเผอ มาเฮ็ดเหรอ
เอ้า ลิสา จำอ้ายบ่ได้ติ ผู้บ่าวเก่านั่นเด้ ยังเคยไปงมปลาอยู่ห้วยนำกันอยู่ซำเหนือนั่นแหม
บ่จื่อผู้ใดแล ดำก็ดำ แหล่ก็แหล่ เฒ่าก็เฒ่า
อุ้ย คำกะเฒ่า สองคำกะเฒ่าเนาะ นี่กะดำจังซี่ล่ะอ้าย ว่าแต่น้องแต่กี้คือแหล่คักแท้ ตอนไปไต่แมงกินูนนำกันนั่นแหม เห็นแต่ตาเมาเมาเมาอยู่กลางเว็นจั่งเห็นหน้ากันนี่เด้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะ คือขาวคักแท้
โอ้ย ก็มีของดีแหละเนาะ ฮู้จักดูแลเจ้าของ เพิ่นจิปล่อยปละละเลยคือตัวเอง เฒ่าก็เฒ่า แหล่ก็แหล่ กี่ปีก็ยังคือเก่า โอ้
ป๊าด น้อย อ้ายมึงมาเฮือนไผ คือใหญ่แท้
กูก็ยังว่า แต่ว่ากูได้ยินเสียงว่าผู้สาวเก่า ผู้สาวเก่านี่แหละ
ป๊าด โอ้ ไป ย่างบักไวๆ เห็นแต่หลังเว้ย
อุ้ย ນັ່ງຂະເມົາຢູ່ຫັ້ນ.
ປາດ แม่นผู้ใดหั่นน่ะ
กูก็ว่า
อ้ายมึงคือขี้ถ่านแท้
อันคนหรือดอกไฟวะ
นั่นแหละ
จะมัน
บ่แม่น บ่แม่นคน บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นคน คันคนก็ประมาณเฮาเนาะ
หรือหุ่น อ้ายกูเสียเส้นวะ นั่งเว้ากับหุ่นหั่นน่ะ
เออ หุ่น หุ่น
เข้าไปเบิ่ง
ไปเบิ่งดู
จะมานั่งเฮ็ดหยังนี่
จะมาหยังอ้ายเขย
เอ้า สูนำกูมาหยัง
จะมาหยัง
มาหยัง เฮือนไผนี่หลังบักใหญ่
ผู้สาวเก่า
ผู้สาวจังได๋ ตุ๊กตาตัวนี้
มันบ่แม่นคน เบิ่งแม่ เบิ่งผิวเขาแม่
ตาบ้าจังได๋ ผู้สาวกูอยู่ซำเหนือพุ้นแต่กี้
อุ้ย คนอีหยังสิมาขาวแท้
อุ้ย แสง แต่ว่าหลับตาได้ล่ะ
อันนี้
เฮ้ย ยิ้มได้อีก
ตุ๊กตายังสิหัวได้ อู้ จิ้มเบิ่งดู จิ้มเบิ่งดู
อุ้ย แสง มันเน่งได้เว้ย อุ้ย คนแท้บ่นี่
อุ้ย นุ่มๆ เนาะ น้อยๆ แทกดู อู้
แสงเสื่องแขน ป๊าด คนหรือดอกไฟอันนี้นะ
แต่กี้แหล่ๆ ดิ แหล่กว่ากูอีก
ป๊าด ซะบอก
ขาวๆ มันหยวกกล้วย
ไปเฮ็ดหยังมา
เจ้าเฮ็ดจังได๋ บอกหั้นนี่ดู
อ้าว ก็มีของดีนี่เด้ โลชั่นลิสานะ เขาใช้หมดบ้านหมดเมือง สุไปอยู่กันแล้วมา จังหวัดดำๆ แหล่ๆ ตาย
เสื้ออันนี้นะ
เป็นตาขี้เดียดเนาะ
ก็อยู่แต่ท่งไฮ่
ท่งนา เอาไปเสื้อแล้วแม่ เสร็จสามอย่างนี่นะ
เอาใส่จังได๋
ใส่จังได๋บัดนี้
จะมันปึกเนาะ เอ็ดแนวนี้ แล้วก็เอ็ดแนวนี้ นี่เด้ เห็นบ่ นี่ตาน่ะเบิ่งแล นี่ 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 คนเขาจังสิมาเบิ่งจีตาซื้อแขนแนวนี้นะ เออ
โอ้
เห็นบ่
โอ้ น้อย
เอ้า
ทาเขานุ่ม
ๆ นุ่มแม่นบ่ หอมบ่
โอ้ย กลิ่นก็หอม หอม
เห็นบ่
ปาดผิวนุ่มๆ
ทาได้สองคนเลย เอ้า นี่เห็นบ่
โอ้
นุ่มบ่
นุ่มแท้เว้ย อุ้ย มื่น
โอ้ มื่น ปาด
ใช้อันนี้ว่ะ
คักบ่ล่ะ อยากได้เอาไปเสิร์ฟบ่
อยากได้แล้วเนาะ
ซื้อได้ บ่ให้ฟรี
และอันนี้แม่นหยังนี่น่ะ
อันนี้สครับขัดผิว แต่ละมื้อน่ะเสิร์ฟแทนสบู่ได้เลย โอ้ ดำๆ แหล่ๆ แนวนี้เอาไปขัด โอ้
เบิ่งเด้อ
เด้ เห็นบ่
อ๋อ มันเป็นจังซี่
มันเป็นกาแฟเด้ ธนาคาร
โอ้ เหนียวตุ้งๆ น้อย เอาไปขัดเนาะ
เออ ขัดหน้าก็ได้ ขัดหมดต้นโตเลย
อ้าย
เป็นไงนุ่มบ่
อุ้ย คักๆ คัก
คักแม่นบ่
ใส่โดนๆ ก็สิเป็นสีนี่ละ ว่าแต่ลิสาอยู่กับไผซะเนาะซุมื้อนี้
เอ้า ก็อยู่กับผัว
ฮะ อยู่กับผัว
แม่น
นี่ได้ไปสู้ เอาทำไม
เอา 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 สูสิไปกะเหรอสู เอา จูพี่หาเอ้ย แล้วว่ามาแล้วว่าลักซะอันนี้กัน บอกว่าซื้อ บอกว่าซื้อ